สวัสดีครับ นี่คือรายการซี้ขอท้า วันนี้ผมจะมาท้าให้คุณหมุนปากกาให้ได้แบบผม ผมมาทำให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ นี่ครับหมุนปุ๊บ ปั๊บเห็นไหมนี่ครับแค่หมุนลงไปข้างล่างเฉยๆอย่างนี้ครับปุ๊บ ปุ๊บ แต่มีข้อแม้ข้อเดียวนะครับปากกาจะต้องอยู่ระหว่างร่องของนิ้วชี้กับนิ้วโป้ง อย่างนี้นะครับต้องอยู่อย่างนี้เท่านั้นทั้งสองข้างติดกันตลอดเวลา ปุ๊บ ปุ๊บ นะครับพอทำได้แล้วคุณก็ทำได้กับทุกอย่างนะครับตะเกียบก็ทำได้ครับ ปุ๊บ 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 เห็นไหมครับง่ายนิดเดียว ทำได้เปล่า ดูแล้วชอบดูแล้วสนุกอย่าลืม subscribe ที่ข้างล่างนี้นะครับ